คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวเข้ามาว่าคุณสันธนะประยูรรัตน์หรือว่ารองต่ออดีตนายตำรวจสันติบาลนั้นถูกลอบโจมตีครับคุณผู้ชมครับถูกลอบโจมตีเป็นข่าวอยู่ในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางหลังจากที่อาทิตย์ก่อนนะครับแกโดนบังมัดเนี่ยตบเข้าที่หน้าบริเวณลานจอดรถของสถานบันเทิงแถวทองหล่อแล้วแกก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะฮะกับบังมัดกับพวกเนี่ย18 คนในข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายเป็นที่เรียบร้อยนะอันนั้นคือเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยบอกว่าแกโดนโจมตีครับในขณะที่ไปอยู่แถวแถวรัชดาซอย 7 สถานบันเทิงนะใช้คำว่าสถานบันเทิงแล้วกันนะครับก็โดนโจมตีโดยคนร้ายใช้หนังสติ๊กครับ ใช้หนังสติ๊กยิงในลักษณะคล้ายๆกับว่าเอ๊ะจะเป็นการก่อกวนหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ายิงโดนคุณสันธนะหรือว่าโดนแค่รถเท่านั้นนะครับเพราะมีนักข่าวเนี่ยลงไปสอบถามคนรับรถแล้วก็พนักงานต้อนรับเนี่ยบอกว่าคุณสันธนะออกจากสถานบันเทิงบริการเนี่ยสักประมาณ 4 ทุ่ม นะสักประมาณ 4 ทุ่มแล้วก็มีคนร้ายครับขับรถมอเตอร์ไซค์กันมา2คันนะฮะนะแล้วก็ยิงหนังสติ๊กเข้าใส่รถครับแต่ไม่แน่ใจว่าโดนคุณสันธนะหรือเปล่าเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรแบบนี้แล้วคนร้ายเนี่ยมันก็ขับรถหายไปนะนักข่าวก็ไปเช็คกันต่อที่สน.ห้วยขวางว่าตำรวจได้รับรายงานหรือเปล่าก็ยังไม่ได้รับรายงานแต่ประการใดนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเหมือนกับคุณสันธนะเองจะถูกก่อกวนโจมตีนะ ลูบคมอย่างต่อเนื่องเพราะเจตนาของผู้ก่อเหตุก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้ต้องการให้ที่จะบาดเจ็บหรือ ถึงชีวิตอะไรแบบนั้นลักษณะคล้ายๆกับเป็นการก่อกวนนะ ลูบคมนะทำให้โดนแบบว่าอะไรโดนเยาะเย้ยนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าคุณสันธนะหลังจากนี้จะทำยังไงจะตอบโต้อย่างไรต่อไปครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเงิน150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ